วันนี้ปู่พามาชม ในอาสม พ่อปู่ฤาษี นาพจน์ ต้นนี้ก็คือเป็นต้นของ ยาวิเศษโบราณโบราณ คือเป็นว่านมหา ศักดิ์สิทธิ์ ถ้าเรียกกันตามชาวบ้านก็คือ มะม่วงหาวมะนาวโห่ ถ้าลูกจะออกมาเป็นสีแดง ออกขาวเลือบเลือบหรืองั้นก็เป็นแดง หรืองั้นก็จะเป็นสีเขียวถ้าเป็นสีดำสรรพคุณยาตัวนี้ก็คือ สามารถ กินไปแล้วจะทำให้อายุ อ่อนฝ่าวัย พูดง่ายๆก็คือ อายุยืน ส่วนมากลำต้นก็จะเป็นแบบนี้ในอาสมของปู่นาพจน์ ก็คือจะเป็น ขึ้นต้นนะ บางคนก็เรียกเป็นว่านบางคนก็เรียกเป็น เป็นยาอายุวัฒนะหรือยาศักดิ์สิทธิ์ตามโบราณโบราณที่กล่าวขานกันมา สรุปแล้วก็คือในอาสมของปู่นาพจน์ก็จะมีอยู่สองต้นต้นนี้ก็อยู่ข้างริมรั้วใกล้ๆกับ พ่อปู่ฤาษีหน้าวัว นะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงฤดูฝน นะ เข้าเดือนเก้าเดือนสิบไทยเดือนเก้าสากล วันนี้ปู่ก็จะพามาชมนะ มีอยู่สองต้น นะเราก็พาเดินชมกันวันนี้ก็เป็นวัน อาทิตย์เนาะ อาทิตย์ นะ ก็พามาเที่ยวชม ในสวนของปู่นาพจน์ ก็มีพืชผักผลไม้ว่านต่างๆนี่ก็คือว่าน อ่าขมิ้นชันขาวชันดำ นะส่วนนี้ก็เป็นต้นหนุมานประสานกาย ช่วย บำรุง นะ ดูแล รักษา ก็คือป้องกัน เกี่ยวกับพวกวัณโรคนะกินไปสิบสองใบหรือสิบห้าใบ เอาไปต้มกินหนุมานประสานกาย บางคนเรียกกันว่าโดไม่รู้ล้มหรือฟางตุดแฉะ คำว่าหนุมานประสานกายก็คือเป็นต้นไม้ อ่าศักดิ์สิทธิ์นะโบราณโบราณอยู่ในตามป่าตามเขา ก็ปลูกก็ได้นำมาปลูกอยู่ประมาณห้าต้น อยู่เยื้องกันกับอ่าบรมครูปู่ฤาษี สมิงพรายนะหน้าถ้ำจำปานี้ ก็ปู่นานๆก็จะพาเข้ามาชมในสวน นะเขาเรียกพฤกษา ว่านหนุมานประสานกายก็ จะมีอยู่หนึ่งใบก็จะมีอยู่ประมาณเจ็ด เจ็ดแฉกแปดแฉกหรือเก้าแฉกแล้วแต่พันนะ นะบางทีก็ ขี่แฉกก็แล้วแต่ก็คือเป็นว่านหนุมานประสานกาย ถ้าบางคนหนุ่มๆสาวๆเคี้ยวขึ้นไป เช้าเคี้ยวใบสองใบสามใบ แต่ถ้าใครเป็น โรคปอดวัณโรคก็เอาไปต้มสิบห้าใบ เคี่ยวให้น้ำข้นๆ นะกินก็จะช่วยรักษาปอดนะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงโควิดก็ น่าลองไปกินกันดูก็ยังช่วย ให้ทุเลาเบาบางลงได้ นะเป็นว่านสมุนไพรก็ อยู่ตามป่าตามเขาแต่ถ้าตามตลาดนัดดอกไม้ก็มีขายนะ ในกรุงเทพก็ไม่แพงแต่ถ้าต่างจังหวัดจะแพงอยู่เพราะเป็นค่าขนส่ง ต่างจังหวัดรู้สึกว่าจะเป็นต้นหนึ่งก็ประมาณร้อยห้าสิบ นะต้นหนึ่งก็คือเถากอเนี่ยนะ ตอนนั้นปลูกมาปลูกต้นเล็กๆนะ ก็ปลูกอยู่ทั้งหมดห้าต้นตรงนี้ก็ พ่อปู่ฤาษีนารอดนะ อยู่ใกล้กับ ว่านมะม่วง เขาเรียกต้นมะม่วงหาวมะนาวโห่ นะจะมีหนามล้อมรอบตัวอย่างที่ปู่บอก นะถ้าบางคนคนแก่คนเฒ่าหรือหนุ่มๆอายุสักสี่ห้าสิบขึ้นไป กินวันละ ห้าใบถ้ากินสีดำ คือแก่นะ ก็จะเป็นยาแก้นอนหลับได้อย่างดีกินแล้วนอนหลับนะไม่ใช่แก้นอนหลับ แต่ถ้า สีดำก็คือเป็นยานอนหลับนะเป็นว่านนอนหลับ ทำให้สุขภาพแข็งแรงนะนอนหลับง่ายคนแก่ แต่ถ้าเป็นหนุ่มสาว ก็ชอบกินเปรี้ยวๆครับจะเป็นสีแดงกับสีขาวพอดีช่วงนี้อ่าของปู่มันก็ยังไม่ขึ้น ตอนแรกมันขึ้นอยู่สี่ห้าลูกเนาะ ก็เดี๋ยวก็คงจะขึ้นเยอะอยู่ ใช่ไหม เหมาะสำหรับใครไม่อยากแก่เนาะ กินคนแก่เป็นยาของคนแก่ดีอะอายุสักสี่สิบขึ้นไป ก็อย่ากินแล้วก็อย่าอ่อนกว่าวัยนะอ่าสักห้าสิบ กินแล้วก็น่าจะอยู่ประมาณสักสี่สิบสี่ห้าใครหกสิบก็เหลือประมาณ ห้าสิบสี่สิบนะ อายุนะ กินวันละสักห้าลูกก่อนนอน กินได้ก็ดีนะถ้าใครกิน ว่านตัวนี้ถือว่าเป็นว่านดี ปู่ก็ขอบอกอยู่ใกล้ๆกับพ่อปู่นารอดในอาสมของปู่นาพจน์ วันนี้ปู่ก็สรุปมาให้ฟังง่ายๆนะ ว่าเนี่ยก็ปู่ก็ปลูกสมุนไพรไว้เยอะล้อมรอบนะ สรุปแล้วก็คือ เป็นว่าน ยาโบราณโบราณนะเป็นอายุวัฒนะ ปู่ก็ขอจบการบรรยายไว้เพียงแค่นี้นะ ประมาณ หกเจ็ดนาทีเนาะหน้าต่อพ่อปู่ฤาษีนารอดก็เป็น อ่า เป็นบรมครูปู่ฤาษีเนาะ จ้ะขอขอจบรายงาน กับมะม่วงหาวมะนาวโหและก็อนุมานประสานกายและฤดูฝนของปู่นาพจน์ ขอขอขอบคุณทุกคนที่มากดไลค์กดแชร์ให้ปู่นาพจน์ สาธุกันทุกคนนะจ๊ะ